ผมสั่งสารตั้งต้นผลิตยาเรียบร้อยแล้วผมจะผลิตเอง มีใครสนใจจะร่วมหุ้นด้วยไหมครับ
ใครไม่ลงกับเสียเนี่ยเขาเรียกว่ามันเสียมารยาทถ้าเสียเปิดโอกาสให้ขนาดนี้
กำนัน แค่กำนันนะจ่ายค่าคุ้มครองบ่อนให้ผมตรงเวลา ก็ถือว่ารักษามารยาทดีแล้ว จะลงหรือไม่ลงเนี่ยค่อยว่ากัน ถ้าเกิดผมขอความช่วยเหลืออะไร ก็ ขอความร่วมมือด้วยกันแล้วกันมันก็เท่านั้นเอง ของเนี่ย จะถูกส่งมาทางเรือ มาพร้อมกับรถน้ำมัน ที่จะมาส่งให้ปรีชา แล้วของนั้นเนี่ยพอมาถึงก็จะมาพักไว้ที่ปั๊มก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะให้คนเนี่ยไปขนออกมา
ได้ครับเสียครับ
สรุปเลยนะ ผมจะให้ทุกคนเนี่ยหุ้นลมคนละ 5% เป็นค่าเหนื่อย <laughs> กำนันเชิด กับว่าที่ผู้ใหญ่เชน
ลูกชาย
<laughs> ถูกต้อง อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว แต่อย่าให้มีปัญหา ส่วนคุณไพศาล คุณรู้ใช่ไหมครับว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง อย่าเอาแต่รับอย่างเดียวคุณต้องทำงานด้วย แล้วก็ไปบอกลูกน้องของคุณ ให้อยู่นิ่งๆ ครับเสี่ย ผมมีอีกเรื่องนะฮะ กำนันเชิด ผมจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับการประมูลหรือการสร้างถนนหนทางอะไรของกำนัน ผมถือว่า มันคนละทางกัน แต่ผมขอนิดเดียว แบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้ผมสัก 20% ของทุกงานที่กำนันรับงาน โอเค
ครับเสีย
<laughs>
เสี่ยครับ แล้ว ของจะขนมาเมื่อไหร่ครับ
ต้องรอให้เครื่องผลิตยาเนี่ย ที่โรงงานครบซะก่อน ผมคาดว่าน่าจะไม่เกินเดือนหน้าน่าจะเดินเครื่องได้ อะ มาฉลองความสำเร็จล่วงหน้ากันหน่อย <laughs> ไพศาลปรีชากำนันเชิด
BUGABOOINTER